รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้พามาชมเรื่องราวดีๆเสน่ห์ชุมชนกันค่ะเป็นของดีจากภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นและยังมีประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งบรรยากาศท่ามกลางพื้นที่สีเขียวที่รายล้อมไปด้วยทิวเขาน้ำตกทะเล และต้นไม้หายากขนาดใหญ่อายุกว่า100 ปี มาที่นี่กันเลยค่ะตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลปากน้ำประแสของเรานะครับซึ่ง มีต้นไม้เป็นไม้โบราณไม้ใหญ่นะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือมีน้ำตกนะฮะ ซึ่ง เจ้าของสถานที่ก็คือน้องชายผมท่านอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองคือนพรัตน์เอื้อสกุลนะฮะ ซึ่งท่านได้ทุ่มเทนะฮะ ทุ่มเทพลังใจพลังเงินนะฮะโดยเฉพาะไป ซื้อ ไม้โบราณจากสถานที่หลายสถานที่ต้นใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็คิดถึงน้ำตกด้วยก็เลยมีน้ำตกได้มาเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวประแสอีกแห่งหนึ่งนะที่มีทั้งไม้ใหญ่ไม้โบราณแล้วก็น้ำตกแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร้านกาแฟของเขาด้วยนะครับตั้งแต่เมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ น้องชายผมเขาก็เริ่มนะฮะไปฟ่านซื้อต้นไม้ต่างจังหวัดต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะอันนี้ เฉพาะของชาวบ้านนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน ซึ่งมีเอกสารสิทธิ์เขาพยายามคัดเลือกไม้ดีๆไม้ที่ เมื่อมาอยู่แล้ว เกิดเป็นเมล็ด ที่พวกนก มารับมากินได้ถึงเวลาต้นไม้ มีดอกมีผลเขาก็เลือกต้นไม้แบบนี้ฮะซึ่งผมก็ต้องขอบคุณน้องชายผมที่เล็งเห็นถึง ธรรมชาติไม่ว่าต้นไม้ไม่ว่าผลหมากรากไม้ของต้นไม้แล้วก็ยังให้สัตว์ที่เป็นนกหรือค้างคาว มากินในสถานที่นี้ได้ด้วยนะครับ เป็นต้นไม้ที่หาดูยากด้วยโดยเฉพาะเป็นไม้มงคลด้วยนะครับโดยมากก็จะเป็นไม้กันเกาส่วนมากเราเป็นมะขาม แล้วก็เป็น ต้นว่าที่มันมีเมล็ดแล้วก็ถึงเวลามันออกลูกออกมาเยอะแยะนกเขาก็ชอบมากินก็ น้องชายผมก็เล็งเห็นถึงความธรรมชาติด้วยธรรมชาติเผื่อเป็นสัตว์ ที่มาหาผลไม้กินด้วยนะเมื่อเข้ามายืนอยู่ในบรรยากาศที่นี่ก็ร่มเย็นนะมันเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ร่มรื่นแล้วก็เขาก็จะคายออกซิเจนในเราหายใจด้วยนะครับก็ รู้สึกว่าปลอดโปร่งนะครับท่านได้มาพาลูกหลานมานั่งบริเวณใกล้เคียงแล้วมานั่งบริเวณนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับของนักท่องเที่ยวครับ ประแสนะครับไม่ไกลเลยนะครับจากกรุงเทพก็200 กว่ากิโลนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่นี้นะเป็นไม้ใหญ่ไม้มงคลใหญ่ โดยเฉพาะอีก เมื่อไม้มันออกดอกออกผลนะฮะเป็นลูกนะก็จะมีนก หลายๆชนิด มากินผลไม้ในป่านี้ด้วย ซึ่ง ผมต้องขอขอบคุณน้องชายผมเป็นอย่างสูงที่ เล็งเห็นถึงความสำคัญของระบบนิเวศธรรมชาติ ของตำบลปากน้ำประแสของเราเพื่อเพิ่มนะไอ้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวมาถ่ายรูปนะไม่ดื่มกาแฟก็ได้ แล้วก็พาญาติพี่น้องพาลูกหลานมานะครับโดยเฉพาะในน้ำเนี่ยก็มีปลา สวยๆตัวใหญ่ๆนะฮะปลาเงินปลาทองเยอะแยะนะครับแล้วก็มาถ่ายภาพกัน เด็กๆก็วิ่งเล่นในสนาม ก็กราบเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งฮะ ซึ่งใกล้ทะเลแล้วก็มีน้ำตกด้วย
มีป่าใหญ่ มีหินใหญ่มีน้ำตก เราก็จะ เอาไว้ให้มันแมทกับการท่องเที่ยว ให้มันแมทก็ว่าเรามีป่าใหญ่ผม ได้เอา กันเกาฮะมาจากทางอีสาน เอามาจากอีสานมาประมาณสัก ร่วม100 ต้น แต่ มันก็ตายบ้างไม้ใหญ่เนี่ยมันหายากแล้วนะฮะผมก็ตั้งใจจะทำไว้ให้ อนุชนรุ่นหลังตั้งใจจะเป็นศูนย์รวมไม้ใหญ่ เป็นศูนย์รวมคือ คนในตำบลปากน้ำประแสเนี่ยสมมติปากน้ำประแสเรามีอะไรบ้างเราก็จะทำไว้ให้ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะ เชิญมาเที่ยวป่าใหญ่นะ
สะพานประแสสินอีกหนึ่งจุดเช็คอินค่ะเมื่อไปเยือนปากน้ำประแสแล้วไม่ควรพลาดจุดที่จะสามารถมองเห็นชุมชนปากน้ำประแส 360 องศาเลยทีเดียวค่ะและทะเลกว้างๆได้อย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งค่ะที่ไม่ควรพลาดนะคะก็คือศาลกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ยค่ะผู้ทรงเป็นที่เคารพนับถือของชาวเรือไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆนะคะพระองค์ได้ชื่อว่าเป็นพระบิดาแห่งทหารเรือค่ะและก่อนที่ชาวประมงจะออกเรือไปหาปลาก็จะต้องมากราบสักการะขอพรจากท่านให้อยู่รอดปลอดภัยและเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
แหล่งสำคัญที่จะลืมเสียไม่ได้อีกแหล่งหนึ่งก็คือ ประเพณีผ้าป่ากลางน้ำของเรา ซึ่งเราจัดทุกปีนะฮะในวันลอยกระทงเป็นวันสำคัญนะครับแล้วก็มีแข่งขันเรือพายมีประกวดแฟนซีนะครับเรือแฟนซีแล้วก็มีประกวดนางงามเทศบาลตำบลปากน้ำประแสถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ของปู่ย่าตายายที่ทำไว้ให้คนรุ่นหลังเทศบาลตำบลปากน้ำประแสขอเชิญนะครับนักท่องเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือได้มาเที่ยว แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาสได้ลงไปทอดผ้าป่ากลางน้ำของเรา ซึ่งที่ไหนไม่มีตกกลางคืนเรามีชักผ้าป่าตามบ้านเรือนอีกอันนั้นเป็นประเพณีล้ำค่าที่ ปู่ย่าตายายได้นำมาให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้สืบทอดกันมาเชิญทุกท่านมาได้นะครับในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นตรงกับวันลอยกระทงในนี้จะเป็น วันทอดผ้าป่ากลางน้ำของชาวตำบลปากน้ำแสของเราครับ วิถีชาวเลเสน่ห์ประแสมีมายังไงก็คือดั้งเดิมแล้วคนประแสเนี่ยนะก็เป็นประมงพื้นบ้านโดยกำเนิดเลยนะฮะบ่ายก็เอาอวนไปวางแล้วก็ เช้าก็ขึ้นมาก็ ไปกู้อวน บางทีพ่อไป แม่ไม่ไปแม่ไม่ไปลูกไปบางทีแม่ไปลูกไม่ไปนะอันนี้เป็นวิถีชาวเลโดยตรงเขาก็ได้ปลามาก็เอามาขายในตลาดเหลือเอาไว้รับประทานนะครับแล้วก็ทำเป็นปลาแดดเดียวเพราะนั้น เสน่ห์ของประแสเนี่ยวิถีชาวเลเสน่ห์ประแสเนี่ยมันตรงกับบทบาทและหน้าที่โดยตรงเลยนะครับดังนั้นการจัดงานครั้งนี้เป็นช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนนะฮะซึ่งเรามีโควิดมาประมาณ3 ปีนะฮะหลังจากโควิดแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ จังหวัดระยองสำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดระยอง สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองด้วยที่ได้มาจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจวิถีชาวเลเสน่ห์ประแสของเรา แล้วก็ประแสเนี่ยเป็นท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่โดยเฉพาะอนุสรณ์เรือหลวงประแสของเราแล้วก็ ป่าชายเลนที่ ปล่อยอากาศดีให้พวกท่านหายใจก็คือปล่อยออกซิเจนแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุ้งหอยปูปลา อาหารการกินในตำบลปากน้ำประแสเนี่ยเป็นของสดซึ่งชาวประมงพื้นบ้านนะฮะได้ไปทำการประมงแล้วก็นำมาขายที่เหลือก็ทำเป็นของแห้งเป็นขายของฝากอันนี้เป็นการท่องเที่ยวในพื้นบ้าน นะครับของเราโดยตรงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านมาท่องเที่ยวแล้วอาหารในท้องถิ่น ซึ่ง ชาวประมงพื้นบ้านได้ไปจับมาแล้วก็มาทำอาหารรับประทานเนี่ยจะเป็นของสดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกท่านมานะครับมาซื้อกระเป๋า อันนี้โดยฝีมือผู้สูงอายุซื้อกระเป๋าแล้วก็ไป จับจ่ายซื้อของใส่กระเป๋าเอาไม่ต้องไปใช้ถุงพลาสติกนะครับก็กราบเรียนด้วยยังมีของฝาก เช่นปลาโลมาที่น่ารักนี่ด้วยนะเอาไปฝากลูกหลานเพราะนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ประแสนะครับมีของดีหลายอย่างโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีหลายจุดนะมาค้าง2 คืนท่องเที่ยวประแสจบเลยครับมาท่องเที่ยวในบริเวณหมู่บ้านของเรานะครับโดยเฉพาะศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรอนุสรณ์วัดลำสนร.5ประเพณีพระป่ากลางน้ำก้าวล้ำประมงไทยตะเคียนใหญ่100 ปีนะครับกะปิดีชื่อดังอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง ซึ่งประแสนะครับมีกะปิสำหรับที่ ผู้ฟังและผู้ชมมาท่องเที่ยวแล้วจะซื้อกลับไปทำครัวในบ้านก็เป็นรสชาติที่อร่อยนะครับ สุดท้ายก็ไม่ไกลนะครับ จากกรุงเทพก็200 กว่ากิโลเกือบ300 กิโล2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงขับมาเรื่อยๆก็มาเที่ยวประแสมานอนประแสมารับประทานอาหารประแสนะครับปลาสดๆหมึกสดๆกุ้งสดๆนะครับที่ชาวประมงวิถีชาวเลนะครับ ก็ไปจับมาในทะเลนะครับเพราะฉะนั้น ได้กินของสดๆแล้วก็มานอนค้างหนึ่งคืนนะครับก็จะเป็นรสชาติที่น่าท่องเที่ยวนะครับโอกาสเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
สินค้าชุมชนของฝากบ้านประแสมาแล้วต้องมาให้ถึงนะคะ ชิมอาหารพื้นถิ่นช็อปของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนประแสค่ะ จะเป็นอย่างไรเราตามไปดูกันค่ะ
ผมนายมงกุฎเจริญพรครับชื่อเล่นชื่อเจมส์เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลปากน้ำประแส สืบเนื่องมาจากบริษัทปตท.สผ.เนี่ยได้สนับสนุนภายใต้โครงการชื่อ Ocean for Life ได้สนับสนุนศูนย์เพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจในเขตพื้นที่ตำบลปากน้ำประแสของเราก็ มอบศูนย์ให้เป็นจำนวน1ศูนย์ ก็เป็นการเพาะสัตว์น้ำเศรษฐกิจหลังจากนั้นภายใต้โครงการเดิมเนี่ยทางปตท.สผ.ก็มอบให้จัดตั้งกลุ่มแปรรูป วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารทะเลก็สืบเนื่องจากพื้นที่ปากน้ำประแสเนี่ยมีการประกอบอาชีพประมงประมาณ 80% ของพื้นที่ก็ เป็นนิมิตหมายอันดีเป็นโอกาสอันดีที่ทางกลุ่มปตท.สผ.ได้สนับสนุนแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยแปรรูป อาหารทะเลส่วนวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็ภายใต้โครงการนั้นน่ะก็มีการจัดรวมกลุ่มของชาวบ้านขึ้นมา เราตอนนี้เรามีสมาชิกประมาณ100คนก็เนื่องจากอาหารทะเลเนี่ยมีราคาตกต่ำ ก็เลยนำสินค้าเนี่ยมาแปรรูปเพื่อ ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพส่งเสริมให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพมีจำนวนเงินเพิ่มเติมมากขึ้นก็เลยจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจนี้ขึ้นมา รายได้ส่วนใหญ่ก็ มาจากการแปรรูปอาหารทะเลทั้งสิ้นแล้วก็มีสมาชิกรวมกันเนี่ยประมาณ100คนตอนนี้กลุ่มวิสาหกิจ แล้วก็สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินค้าที่มาจากเรือที่ปากน้ำประแสเป็นคนจับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกไม่ว่าจะเป็นปลากรอบซึ่งปลากรอบเราเนี่ยขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นเคยที่จะมาทำกะปิซึ่งเคยที่ทำกะปิเนี่ยก็เป็นเคยที่ ยกยอขึ้นมาจากในคลองปากน้ำประแสเองไม่ว่าจะเป็นพอได้เคยมาแล้วเนี่ยเหลือจากการทำกะปิก็เอามาแปรรูปเป็นเคยสมุนไพรต่างๆตอนนี้ สินค้าที่ขายดีก็เป็นเคยสมุนไพรแล้วก็กะปิเนี่ยยกยอเนี่ยของเราขึ้นชื่อมาก แล้วก็ ปลากรอบเนี่ยเป็นสินค้าโอท็อปของปากน้ำประแสอยู่แล้วอาหารทะเลแล้วแปรรูปเรามีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นปลาทูที่เราจับ เป็นปลาอินทรีเป็นปลาเบ็ดที่เราลูกน้องตกมา เราจะไปขายโดยตรงให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยค่อนข้างกดราคาเราก็เลยเอาปลาอินทรีเนี่ยมาแปรรูปเป็นอินทรีเด็ดเดียวเอาหมึกพอรวมกันพอได้เยอะเนี่ย ตามธรรมชาติของแล้วแม่ค้ากดราคาแน่นอนก็เอารวมเอาหมึกมาแปรรูปเป็นหมึกแดดเดียวเป็นหมึกฉาบเป็นหมึกหยอง ตามที่ ความถนัดของแต่ละคนและแต่ละกลุ่มก็รวมกันมาส่งมาขายให้วิสาหกิจชุมชนนี้เป็นผู้จำหน่ายเป็นตัวกลางในการจำหน่ายร้านค้าเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อนุสรณ์เรือหลวงประแสในเขตเทศบาลตำบลปากน้ำประแสแล้วก็มีเบอร์โทรข้างผลิตภัณฑ์ในกล่องที่ติดไว้อยู่ที่กล่องที่เราแปรรูปไว้นะฮะขออนุญาตบอกเบอร์โทรนะครับ 065-121-8766 ครับวิสาหกิจชุมชน บ้านปากน้ำประแส เราขายออนไลน์ทาง Shopee ฮะโดยถ้าผู้ใดสนใจนะพิมพ์ชื่อได้ว่าบ้านประแสก็จะขึ้นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีอยู่ในนั้นครับฝากสินค้าชุมชนของปากน้ำประแสเราเป็นเรือประมงเองผลิตภัณฑ์เราทำเองเราจำหน่ายเองฮะไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับ ก็ปากน้ำประแสเนี่ยเป็นอาหารทะเลที่ค่อนข้างสดนะฮะก็เรือเราทำเองขายเองผลิตเองครับขอบคุณครับ
ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นตลาดชุมชนที่เก่าแก่ค่ะ ผู้ที่มาเยือนส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นคนในพื้นที่ ส่วนมากก็จะเข้ามาทานอาหารพื้นถิ่นกันค่ะ และยังชมวิวทะเลอีกด้วย แล้วก็ยังมีการซื้อของฝากของที่ระลึกที่มีหลากหลายให้เลือก ทั้งของกินของใช้และการตัดเย็บผ้า โดยกลุ่มฝีมือของผู้สูงอายุในชุมชนนั่นเองค่ะ
ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแส โดยรวมตัวกัน ผู้สูงอายุ ผ้านี้คือผ้ามัดย้อมทำกันเองค่ะป้าแม่แม่เนี่ยทำกันเองมัดย้อมกันเองตัดเย็บกันเองอันนี้เป็นรูป เป็นกระเป๋ารูปสัตว์รูปปลาออกแบบกันเองผ้านี้ผ้ามัดย้อมผ้ามัดย้อมนี่ทำกันเองหมดเลยค่ะเป็นของที่ระลึกเวลานักท่องเที่ยวมาอะไรมาก็จะเป็นของที่ระลึก แสดงว่าตัวตนนั้นมาถึงปากน้ำประแสแล้วตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆอันนี้เหมือนแบบว่าบ้านเราอยู่ติดชายฝั่งทะเล เราก็เลยทำเอารูปแบบกุ้งหอยปูปลา โดยข้างในเนี่ยเป็นใยโพลีไม่เป็นภูมิแพ้จ้ะ ทำกันเองหนึ่งตัวก็ จะมีฝ่ายเย็บ ฝ่ายอัดนุ่น ฝ่ายติดตาคือเราแบ่งกัน ใช่แบ่งงานกันแบ่ง อันนี้ตัวเล็กๆอันนี้ก็สายตาคนแก่สายตาดีค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเต่าค่ะเต่าทะเล มีเป็นพวงกุญแจค่ะ สินค้าที่ว่าเชิดหน้าชูตาคือม้าน้ำ ม้าน้ำนี่จะขายดีค่ะถ้าสนใจมาก็ที่ ปากบ้านเก่าปากน้ำประแสจากบ้านเก่าริมน้ำปากน้ำประแส หน่องแซบเวอร์ค่ะขอสินค้าจะจัดจำหน่ายที่ร้านหน่องแซบเวอร์ จ้ะ และของเรายังมีสินค้าอีกนะคะสินค้าที่จะแนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นข้าวตังหมูและข้าวตังหน้าเคยค่ะข้าวตังหน้าเคยนี่หน้าเคยนี่จะเป็นของชุมชนคือโดยเคยยอในแม่น้ำประแส โดยเอามาแปรรูป ไม่ใช่เอาไปทำกะปิอย่างเดียวนี่คือเอามาทำไปเป็นข้าวตังได้ด้วยค่ะแล้วก็เอามาทำเป็นสาคูค่ะสาคูไส้เคยค่ะคือเราพยายามจะแปรรูปอาหารแล้วก็คิดว่าในอนาคต จะมีอะไรเพิ่มมาอีกค่ะ อันนี้นะคะก็ถามว่าอร่อยไหมก็ออกบูธค่ะ โดยออกบูธจังหวัดออกบูธที่ไปที่กรุงเทพใช่ไหมเป็นสินค้าที่ก็ตอนนี้เพิ่งจะมีค่ะก็ถามว่าขายดีไหมก็ขายดีค่ะข้าวตังหน้าเคยนะคะ กลิ่นจะมีกลิ่นของเฉพาะเคยค่ะมันจะเป็นกลิ่นของเคยกรอบอร่อยแล้วราคาก็ไม่สูงมากค่ะสามารถซื้อกันได้ค่ะไม่ว่าเด็กหรือไม่ว่าคนโตค่ะเป็นของฝากได้ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจค่ะ
วิถีชุมชนเสน่ห์ประแส ถ้าได้ลองเข้ามาแล้วนะคะ ได้มาสัมผัสกับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ รับรองได้ว่าจะติดใจกับธรรมชาตินะคะ ที่หาได้ยากกับเสน่ห์ชุมชนแบบนี้นะคะ ที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ของดีบ้านฉันหมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งต่อไปจะพาไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหน ติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ